เอ็นดูสุดๆ เปิด ห้า คุณพ่อมือใหม่ เห่อเบบี๋น้อยหนักมาก เรียกได้ว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นอีกหนึ่งปีแห่งความอบอุ่นของวงการบันเทิงไทยเลยก็ว่าได้ เพราะมีข่าวดีให้แฟนๆ ได้ยิ้มตามกันอย่างต่อเนื่อง เมื่อคู่รักคนดังต่างทยอยประกาศข่าวน่ายินดี ทั้งการตั้งครรภ์และการต้อนรับสมาชิกใหม่ของครอบครัว วันนี้เราขอพาไปส่องห้าดาราชายสุดฮอตที่พร้อมใจกันสวมบทบาทคุณพ่อมือใหม่เป็นครั้งแรก จะมีใครบ้างไปชมกันค่ะ เปิดประเดิมโดยคุณพ่อแรปเปอร์ระดับตำนาน โจอี้บอย หรืออภิสิทธิ์โอภาสเอี่ยมลิขิต ที่ต้อนรับน้องโซอี้ลูกสาวตัวน้อยกับภรรยาสาวเตยเมซินีเมื่อต้นปีที่ผ่านมา คุณพ่อโจอี้เห่อลูกสาวหนักมาก ลงภาพอัปเดตไม่ขาด แถมรอยยิ้มของน้องโซอี้ก็ทำเอาแฟนๆใจละลายกันทั้งโซเชียล นักร้องนำสุดฮอตจากวงโปเตโต้ ปั๊บพัชชัยภักดีสู่สุขก็กลายเป็นคุณพ่อเต็มตัวแล้วเช่นกัน หลังภรรยาใบเตยสุวพิชคลอดลูกชายช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา น้องชานก็กลายเป็นขวัญใจชาวเน็ตทันที เพราะหน้าตาดีถอดแบบคุณพ่อเป๊ะ แถมยังมีพัฒนาการให้เห็นกันแบบนาทีต่อนาที หนุ่มหล่อมากความสามารถมาวินทวีผลก็ก้าวสู่การเป็นคุณพ่อมือใหม่เช่นกัน หลังจากภรรยาคนเก่ง ตู่ปิยวดี ให้กำเนิดลูกสาวน้องเมียวมี ในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
คึกคักใหญ่เลยไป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 เดินเล่นกันลูก เดี๋ยวเรามีมิตามมานะ แป๊บนึง
ซึ่งคุณพ่อมาวินก็เห่อลูกไม่แพ้ใคร ทั้งเลี้ยงลูกเองและดูแลภรรยาแบบใกล้ชิด เรียกว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นสุดๆไปเลยค่ะ อดีตบอยแบนด์ บี โอ วาย เมาส์ ณัชชา
เหรอคะ คิดถึงเหรอ เหรอคะลูก
หลังภรรยา สปอยพิชยดา คลอดลูกสาวน้องวีเดล เจ้าตัวถึงกับหลั่งน้ำตาในห้องคลอด
น้องเดียวมาแล้ว
นับว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่อบอวลไปด้วยความรักและความตื้นตันใจของครอบครัวเล็กๆที่เพิ่งเริ่มต้น พิธีกรหนุ่มแบมปิติพัฒน์ก็กลายเป็นคุณพ่อป้ายแดงในปีนี้เช่นกัน กับภรรยาสาวกวางสองมาศที่ให้กำเนิดลูกชายน้องบีโนชิริน ในเดือนพฤษภาคม กลายเป็นคุณพ่อสายละมุนเต็มตัว แถมยังแชร์ภาพน่ารักๆของลูกชายผ่านโซเชียลให้แฟนๆได้ชื่นใจอยู่เสมอ
อืม อ๋อ อืม